วันนี้ใบหม่อนมาแบ่งปันวิธีเริ่มต้นเช้าวันใหม่ให้รู้สึกสดชื่นแล้วก็สดใสเบิกบานนะคะ มีหลายท่านเลยที่เมื่อเริ่มต้นเช้าวันใหม่แล้วรู้สึกว่าเหนื่อยไม่มีแรงไม่อยากจะลุกจากที่นอนนะคะ ทีนี้ใบหม่อนมีวิธีที่ตัวเองใช้กับตัวเองอยู่เป็นประจำและได้ผลดีก็คือวิธีเริ่มต้นเช้าวันใหม่ให้สดใสเบิกบานนะคะ นั่นก็คือ หลังจากที่เราตื่นนอนนะคะ ในช่วงเช้าๆเลยที่เรารู้สึกตัว อย่างแรกนะคะ คือก่อนที่เราจะลืมตาแล้วก็ลงไปทำกิจวัตรประจำวันอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ล้างหน้าแปรงฟันหรืออะไรแบบนี้นะคะท่านผู้ชม อยู่บนเตียงนอนเลยค่ะ ที่เราตื่นมาในยามเช้านะคะ แล้วก็ หลับตาไว้ก่อนในช่วงเช้าเพราะว่าเป็นนาทีทองนาทีเพชรเลยนะคะ ที่เราจะใส่ข้อมูลดีๆให้กับตัวเองนะคะ วางมือนะคะไว้ตรงหัวใจของเรา แล้วใบหม่อนก็พูดกับตัวเองว่า ขอบคุณนะ เช้าวันใหม่ที่สดใสเบิกบานของฉัน วันนี้ตลอดทั้งวัน ฉันจะพบแต่เรื่องราวดีๆ และความโชคดี และฉัน เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองว่าฉันจะรับมือได้กับทุกเรื่อง ที่ผ่านมาได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณ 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 สั้นๆ ง่ายๆนะคะท่านผู้ชม คือไม่จำเป็นต้องเป็นคำนี้แบบ ตามที่ใบหม่อนพูดตรงเป๊ะๆก็ได้นะคะ คือคำไหนที่ดีที่คุณพูดแล้วรู้สึกดีนะคะ อย่างเช่น ฉันโชคดีจังเลย ขอบคุณที่วันนี้เป็นวันที่โชคดี ทุกอย่างสำเร็จราบรื่นง่ายๆ สบายๆ ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองนะ แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม หลายท่านอาจจะมองว่าเป็นการมโนหรือเปล่านะคะ หลายๆท่านที่ฟังดูที่ยังไม่คุ้นเคยก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นการมโน หรือว่า พวกโลกสวยอะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วใบหม่อนอยากจะมาแบ่งปันว่า มันเป็นการใส่ข้อมูลด้านบวก เป็นการใส่ข้อมูลด้านดีให้กับเราเอง ให้เรามีกำลังใจ มีความมั่นใจมากขึ้นที่พร้อมจะรับมือ กับทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาตลอดทั้งวันได้อย่างดีค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ใบหม่อนจะเป็นคนที่เครียดมากแล้วก็หน้าหงิกหน้างออยู่ทั้งวัน เมื่อเวลาเจอเรื่องนี่คือ หงุดหงิดไว้ก่อน ไม่มีกำลังใจที่จะไปต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆนะคะ แต่พอเรามาเปลี่ยนแบบใหม่คิดแบบใหม่นะคะ คือ มาทำในสิ่งใหม่คือแทนที่จะบ่นว่าเหนื่อย เบื่อกับวันนี้จัง เบื่อกับปัญหาจัง ใบหม่อนก็เปลี่ยนมาเป็นคำพูดดีๆ ตอนเช้าตื่นขึ้นมานะคะ ยังหลับตาอยู่ เป็นชั่วโมงที่ดี เป็นเวลาที่ดีในช่วงนั้นนะคะ บนเตียงแล้วก็ ขอบคุณนะ วันนี้เป็นวันโชคดีมาก ทุกอย่างจะราบรื่นตลอดทั้งวันเลย ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองว่าจะรับมือกับทุกเรื่องได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณ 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 ขอบคุณนะ ใบหม่อน ขอบคุณนะ วันนี้ดีทั้งวัน ราบรื่นทั้งวันเลยนะคะ ใบหม่อนจะทำแบบนี้ค่ะ ให้กำลังใจตัวเอง ตอกย้ำคำพูดด้านบวก ให้หูของเราได้ยินนะคะ ให้หัวใจของเราได้ยิน แล้วเราจะรู้สึกสดชื่น แล้วก็มั่นใจกับตัวเองมากขึ้น วันนั้นตลอดทั้งวันจะเป็นวันที่สดชื่น สดใสเบิกบานเหมือนที่เราอวยพรให้กับตัวเองนะคะทุกท่าน สำหรับวันนี้ใบหม่อนมาแบ่งปันเท่านี้นะคะ อันนี้ขอย้ำว่าเป็น มุมมองส่วนตัวแนวคิดส่วนตัวที่ใบหม่อน ใช้กับตัวเองได้รับมาจากครูบาอาจารย์ แล้วก็มาปรับใช้กับตัวเองแล้วได้ผลดีนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกคน สามารถ ทำได้ และใบหม่อนก็เชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายในชีวิต ที่ตั้งไว้ ว่าอยากจะทำโน่นทำนี้ทำนั้นแต่ยังทำไม่ได้นะคะท่านผู้ชม ลองให้กำลังใจตัวเองโดยการเริ่มต้นเช้าวันใหม่แบบให้มันสนุกขึ้น มีพลังขึ้น สดใสเบิกบานมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวในเรื่องเป้าหมายต่อไปที่เราตั้งไว้แล้วเราอยากจะทำ ใบหมอนเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ วันนี้มาเป็นกำลังใจนะคะ ยินดีมีความสุขที่ได้แบ่งปันค่ะ ขอให้ทุกวันของทุกๆท่านเป็นวันที่โชคดี มีความสุขสำเร็จราบรื่นนะคะ สำหรับวันนี้ใบหมอนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ